Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะก๊อฟจะมาทำคลิปแรนดอมพลังงานความรักนะคะ ให้เพื่อนๆกันนะ เรามาดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานคุณและคนรักของคุณนะคะก๊อฟจะใช้ไพ่เป็นไพ่สำรับนี้นะ นี่นะคะ มาดูพร้อมกันเลยนะคะหกถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ ห้าดาบค่ะ สองดาบ สองถ้วย สี่ถ้วยนะคะ ห้าเหรียญค่ะ The Fool นะคะ The Emperor ค่ะ King ถือดาบ Magician นะคะ และ Queen ถือไม้เท้า ใต้สำรับเป็น สิบดาบ <coughs> ขยับนิดนึงนะ คนคนนี้นะคะ ตอนนี้เวลานี้นะ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่รู้สึกต่อคุณก็คือ เขารู้สึกว่า เขายังไม่สามารถลืมภาพความทรงจำเก่าๆระหว่างเขาและคุณได้อะค่ะ นะคะ ภาพความทรงจำระหว่างคุณกับเขาในอดีตในครั้งที่คุณและเขาเคยมีกันและกันอะ มันยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจเขา มันยังคงแบบฝังอยู่ในใจเขานะคะ เป็นไพ่หกถ้วย เขานึกถึงวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน วันที่คุณและเขานะคะ เคยมอบความรักให้กันและกัน เคยมีความสุขนะคะ ด้วยกัน เคยทำสิ่งดีๆให้กันนะคะ คนคนนี้ยังคงนึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ที่คุณกับเขาตอนที่มีกันและกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่เคยเสื่อมคลายไปไหนเลยนะ ไม่เคยแบบห่างหายไปจากใจเขาเลยนะคะ เดี๋ยวก๊อฟขอขยับนิดนึงนะเขายังคงรู้สึกว่าคุณน่ะคือความทรงจำดีๆนะคะ คุณคือความทรงจำที่จะไม่มีทางที่เขาจะทำให้มันเลือนหายออกไปจากใจเขาอะค่ะนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ คุณก็ยังคงเป็นคนที่ดีที่สุดอยู่ในใจของเขาตลอดเวลา นะคะ คนคนนี้มองว่า เวลาที่เขาคิดถึงคุณนะคะ นะคะ เขาก็จะรู้สึกว่านึกถึงเรื่องราวเก่าๆทีไรเขาก็มีความสุขทุกครั้ง ที่เขาได้คิดถึงคุณ นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณและเขาจะเป็นยังไงกันก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้ก็ยังคงรักคุณโดยไม่มีเงื่อนไข รักคุณโดยไม่มีข้อแม้ที่จะรัก นะคะ รักทุกอย่างที่เป็นคุณ รักทุกอย่างที่ ที่คุณเป็นน่ะ คือไม่ว่าคุณจะดีหรือคุณจะไม่ดีตอนนี้นะคะ คุณจะรักเขาหรือคุณจะไม่รัก แต่เขาก็ยังคงรักคุณ เขาก็ยังคงรู้สึกดีกับคุณ เขาก็ยังคงพร้อมที่จะเป็น เป็นคนที่คอยดูแล support คุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เวลานี้นะ คุณอาจจะรู้สึกแบบ เย็นชาใส่เขา คุณอาจจะพยายามแบบตัดเขาออกจากความสัมพันธ์ คุณอาจจะพยายามปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึก นะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามหยิบยื่นให้คุณ แต่คุณก็พยายามที่จะปฏิเสธกับสิ่งสิ่งนั้น นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกของคนคนนี้ หรือคนคนนี้พยายามที่จะทำอะไรให้คุณรับรู้ว่าเขายังคงต้องการคุณนะ แต่คุณก็เลือกที่คุณจะปฏิเสธ คุณก็เลือกที่คุณจะเพิกเฉย คุณก็เลือกที่คุณจะเย็นชา นะคะ พยายามไม่สนใจในสิ่งที่เขาพยายามทำให้กับคุณ คนคนนี้เขาก็เลยคิดว่า ไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่าคุณไม่ต้องการความรักหรือความรู้สึกดีๆที่เขาพยายามมาหยิบยื่นให้อ่ะ เขาก็ ยอมที่จะ ให้คุณแบบเป็นอิสระจากเขาอะ เขายอมที่จะ ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีคุณ นะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไง ถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ ตอนนี้เวลาเนี้ยมันจะยังเป็นไปไม่ได้ แต่เขาคนนี้ก็ยังพยายามหาวิถีทาง นะคะ ที่จะกลับมาทำให้คุณรู้สึกแบบ รับความรัก รับความรู้สึกดีๆจากเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะขอโทษคุณ เขาอยากจะขอโอกาสคุณ นะคะ อยากจะให้คุณลองแบบพิจารณาดูอีกครั้งได้ไหม ลองตัดสินใจดูใหม่ได้ไหม ลองแบบ ลองให้โอกาสกับเขาได้แก้ตัวได้แก้ไขในอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณน่ะ ที่เขาเคยทอดทิ้งคุณนะคะ นะคะ คือตอนนี้เวลาเนี้ยคือเขาก็คิดอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างแล้ว แต่แค่บางครั้งเขาดูคุณไม่ออก และบางครั้งคุณก็ เฉยใส่เขาอะค่ะ เหมือนกับ ไม่ได้ยินดียินร้าย นะคะ ไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกับเขาในขณะที่เขาอะเครียด ทรมานใจ เจ็บปวดใจ ทุกข์ใจ นะคะ เขาอยากที่จะทำให้มันดีขึ้น แต่เขาก็ไม่สามารถที่เขาจะควบคุมสถานการณ์อะไรได้เลยตอนนี้ เขาก็จำเป็นที่เขาจะต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ในแบบที่มันควรจะเป็นก่อนณเวลานี้ แต่เขาก็จะพยายามทำสิ่งดีๆให้คุณเห็นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเห็นมันหรือไม่ก็ตาม นะคะ แต่เขาอยากจะให้คุณลองเปิดใจแล้วก็ ลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งในสิ่งที่เขากำลังที่จะทำให้คุณน่ะ เขาต้องการที่จะกลับมาแก้ไขจริงๆ เพราะณเวลานี้เหมือนเขาตัดสินใจ เขาเลือกไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ไม่รู้จะไปทิศทางไหน เพราะคือภาพความทรงจำสิ่งดีๆในอดีตเรื่องราวในอดีตของคุณน่ะ มันตามมาหลอกหลอนความรู้สึกเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ สิ่งที่เขายังมั่นคงต่อคุณก็คือเขายังคง รักคุณ ความรู้สึกจริงๆเบื้องลึกของเขาอะค่ะ นะคะ ถึงแม้ว่าคุณและเขาจะเป็นอดีตกันไปแล้ว ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์คุณกับเขามันอาจจะยัง ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ในตอนนี้ แต่คนคนนี้เขาคิดแค่เพียงอย่างเดียวว่า แต่สิ่งที่มันคงเดิม สิ่งที่มันมั่นคงอยู่ต่อคุณก็คือ ความรักที่เขามีให้คุณ เขายังคงมองว่าคุณเป็นรักแท้ คุณเป็นรักแรกพบ คุณเป็นคู่แท้ของเขา คุณเป็นคนที่ ไม่ว่าเขาจะต้อง เจ็บปวดมากมายขนาดไหน หรือเขาจะต้องรอคุณนานอีกเท่าไหร่ หรือเขาจะต้องหาวิธี ที่จะกลับมาในชีวิตคุณยังไง คนคนนี้ก็จะทำ แต่เขาก็รู้ว่าตอนนี้คุณยังไม่เปิดใจให้เขาหรอกค่ะ เพราะคุณเองคุณก็น่าจะมีความสุขด้วยตัวคุณเองได้ คุณก็น่าจะสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แล้วตอนนี้คุณเป็นคนที่ดูดี คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณอาจจะอยู่ใน ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี อยู่ใน อยู่ในสถานการณ์ที่แบบค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยคุณไปหมดทุกอย่างนะคะ เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้ามาขยายไพ่ The Emperor นะคะ คุณอาจจะดูนิ่ง ดูเย็นชาใส่เขา จากที่ผ่านมาเขาเป็นคนเย็นชาใส่คุณดูมีอีโก้กับคุณ แต่ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะ ดูแบบมีอีโก้ใส่เขา แล้วก็คุณดูแบบ ไม่ได้สนใจเขาเลยอะนะคะ คุณก็มีความสุขอยู่กับตัวเอง นะคะ แล้วคุณก็อยู่แบบเลิศเลิศเชิดเชิดนะคะ หยิ่งหยิ่งของคุณตอนนี้เวลานี้นะ จนเขารู้สึกว่า คุณดูดูแบบ ดูมีอะไรที่มันมันพัฒนาขึ้นไปทางที่ดีมากขึ้นมากๆ คุณดูพร้อม คุณดูเพียบพร้อมอะ ปกติคุณจะเป็น The Empress ใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณเป็น The Emperor คือนอกจากคุณจะแบบมีครบทุกอย่าง ครบทุกองค์ประกอบแล้ว คุณยังดูเป็นคนที่มีแบบพลังอำนาจแบบดูแบบลึกลับอะนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Magician มาด้วย คุณดูมีพลังอำนาจบางอย่าง คุณดูทรงพลัง คุณดูมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ดูแบบน่าเกรงขาม ดูน่านับถือ ดูอีกนัยหนึ่งก็คือดูน่ากลัวค่ะ คนคนนี้เขาก็เลยรู้สึกแบบ ตอนนี้คุณแบบดู power แบบมาเต็มมากๆ คุณมี power มากๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตอนนี้ คุณดูมีพลังอำนาจอะนะคะ แล้วคุณก็ดูน่าเกรงขามมากๆ ในความรู้สึกของเขา จนเขารู้สึกว่า เนี่ยเขาเป็นเด็กน้อยเห็นไหม เป็นเด็กถือเหรียญอะ แล้วคุณเป็นแบบ เป็น The Emperor เป็น Queen ถือไม้เท้ามาขยาย The Emperor นั่นคือคุณเป็นที่นับหน้าถือตา เป็นที่ยอมรับของใครต่อใคร เป็น เป็นคนที่มีคนเคารพนับถือคุณนะคะ คุณไปได้ไกล จนเขาคนนี้เริ่มกลับมามองตัวเองว่า แล้วเขาจะสามารถที่จะมาดึงคุณกลับมาเป็นคนรักของเขาได้ไหม เขาจะสามารถที่จะโน้มนะคะ คุณให้ลงมาแบบอยู่กับเขาอีกได้ไหม มาเป็นคนที่เคยเป็นคนรักที่มีความสุขด้วยกันอีกได้ไหม เพราะเรื่องราวในอดีตอะมันเป็นเรื่องราวดีๆ มันเป็นภาพความทรงจำที่สวยงามงดงามมากๆเลยอะ เขาไม่อยากที่จะแบบ เขาอยากจะถามคุณว่า คุณลืมเรื่องราวระหว่างเขาและคุณไปแล้วเหรอ คุณลืมภาพความทรงจำในอดีตไปแล้วเหรอคะ ระหว่างคุณสองคน คุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณกับเขาเคยรักกันมากขนาดไหน คุณลืมไปแล้วเหรอว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยมีความสุขด้วยกันมายังไง ทุกข์ด้วยกันมายังไง นี่คือสิ่งที่คนคนนี้เขาคิดอยู่ในหัวเขา แล้วเขาก็เกิดคำถามอยู่ในใจว่า คุณลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปแล้วเหรอ นะคะ เขาอยากให้คุณลองแบบ ลองคิดทบทวนดูอีกทีได้ไหม ลองแบบ ลองนึกดูดีๆว่าจริงๆแล้วคุณยังต้องการเขาบ้างหรือเปล่า แต่เขายังต้องการคุณนะ ตอนนี้เวลาเนี้ย อย่าเพิกเฉยใส่เขาได้ไหม อย่าเย็นชาใส่เขาแบบนี้ได้ไหม นะคะ ให้โอกาสแบบเขาได้เริ่มต้นกับคุณอีกครั้งได้หรือเปล่า คือเขาก็พร้อมอะที่เขาจะแบบจริงจังชัดเจนกับคุณ เพราะเขาก็เครียดมากตอนเนี้ย เขาก็เสียใจ เขาก็ผิดหวังที่เขาเคยทอดทิ้งคุณนะคะ ที่เขาเคยแสดงความเย็นชาใส่คุณ แล้วเขาก็รู้แล้วว่าตอนเนี้ย การที่คุณแสดงให้เขารับรู้ว่าคุณก็เย็นชาใส่เขาเช่นกันเนี่ย มันเป็นยังไงความรู้สึกอะ นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวเหมือนอิสระขนาดไหน ดูมีความสุขอยู่กับตัวเองขนาดไหน แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็น คือเขาเครียดค่ะ เก้าดาบใต้สำรับ นอนไม่หลับเกือบทุกคืนน่ะ คนคนนี้ เครียดแล้วก็ยังคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องราวในอดีต นะคะ ทั้งเรื่องราวดีๆ แล้วก็เรื่องราวที่มันไม่ดีที่เขาทำร้ายคุณน่ะ นะคะ คนคนนี้ฝังอยู่ในใจตลอดเวลาเลย เขาก็อยากจะบอกให้คุณแบบ ให้นึกถึงเรื่องราววันเก่าๆของคุณและเขา ได้ไหมคะ นะคะ แล้วก็อยากให้ เปิดใจให้กับเขา อย่าแสดงแบบอีโก้ อย่าแสดงแบบ การความรู้สึกที่แบบดูปิดใจกับเขาจนมากเกินไป ให้เขาได้มีโอกาสได้เข้ามาใน ในชีวิตคุณน่ะ อย่างน้อยอะ เป็นกัลยาณมิตรก่อนก็ได้ นะคะ เพราะยังไงเขาว่า เขาก็ไม่ว่าจะกลับมาในสถานะไหนนะ Six of Cups จะกลับมาคุณจะให้สถานะเขาเป็นเพื่อน เป็นคนรัก หรือจะเป็นกัลยาณมิตร หรือจะเป็นที่ปรึกษา คือเขาก็ยอมอะ ตอนนี้เวลาเนี้ยขอให้เขาได้กลับมาในชีวิตคุณก่อนเท่านั้นนะคะ เขาก็ยอม เขาพยายามหาทางนะ The Magician เนี่ย พยายามหาทาง พยายามทุกอย่างอะ แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนเนี้ย แล้วคุณยิ่งนิ่งขึ้นทุกวันทุกวัน นิ่งจนแบบ โอ้โห นิ่งจนเข้าไม่ถึง แล้วคุณเข้มแข็งมาก สตรองมากตอนเนี้ย นะคะ คุณสตรองแล้วคุณก็มั่นใจในตัวเองมากแล้ว เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ protect ตัวเองได้ดีมากๆในเวลานี้ นะคะ ไม่ว่าใครที่คิดจะเข้ามาทำให้คุณเสียใจนี่คุณแบบ คุณคิดว่าฝันไปเถอะยากนะคะ ตอนนี้เวลาเนี้ยที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณกลับไปเป็นคนที่ มีแต่ความทุกข์ทรมานใจเหมือนเดิมเนี่ย ถ้าใครคิดที่จะเข้ามาทำร้ายจิตใจคุณหรือทำให้คุณดู คือแบบดำดิ่งลงไปเนี่ย ฝันไปเลยนะคะ ตอนนี้ นะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานความรู้สึกของเขาวันนี้ เขาค่อนข้างคิดถึงคุณมากๆนะตอนเนี้ย คิดถึงอะ ภาพในอดีตเขามันมาแบบ หลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ภาพความทรงจำอะนะ มาดูไพ่ อุ้ย แป๊บนึงค่ะ มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ Give your relationship a chance. Trust ค่ะ <coughs> โทษทีนะคะ Engagement เขาอยากมั่นหมายแต่งงานกับคุณนะ แต่ตอนเนี้ยเวลาเนี้ยเหมือนกับ คุณแบบไม่ ไม่ได้แบบสนใจเขาไม่ได้อะไรเขาเลยอะนะคะ separation กันอยู่ตอนนี้นะ ความรู้สึกมันก็เลยรู้สึกว่า เขาก็เลยพยายามที่อยากจะกลับมาทำให้คุณแบบ เชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ นะคะ You are ready นะคะ Not the right time within the next few months และ trust trust มาสองใบเลยค่ะ นะคะ เขาพยายามที่จะอยากจะกลับมาทำให้คุณเชื่อใจเขาไว้วางใจเขาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาก็รู้ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดี มันยังไม่ใช่เวลานี้ แต่เขาก็จะรอวันที่คุณพร้อมนะคะ you are ready เนี่ย นะคะ เขาก็จะกลับเข้ามา เขาก็จะมาครั้งเนี้ย ก็คิดว่าเขาอยากจะมาทำให้มันจริงจังชัดเจนมากๆ อยากจะมาขอมั่นคุณไว้ก่อนด้วย บางคนก็อยากที่จะเข้ามาแต่งงานกับคุณเลย นะคะ แต่เขาก็รอการให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ นะคะ คุณก็ ลองดูเนาะว่าคุณจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสเขาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลย เพื่อนมีอิทธิพลต่อความรักของเรานะคะ ในบางคนก็อาจจะมีเพื่อนคอยมายุคอยมาแยง ทำวันนี้ให้ดีที่สุดกับความรักของเรา ทุกครั้งที่ฉันรัก ฉันจะซื่อสัตย์จนโง่เสมอ คุณคือครอบครัวของฉัน รักในความลับ บางคนก็อาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยก็เป็นได้นะคะ <coughs> ใครแค่เอื้อมแต่คว้าเธอมาไม่ได้ คุณจะสู้ไปกับฉันไหม ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ ฉันอยากแต่งงานกับคุณเห็นไหมคะ สักวันคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำ ครอบครัวฉันมีอิทธิพลต่อรักของเราเนี่ย น่าจะทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย ให้เวลาฉันได้ไหม อยากให้เราค่อยๆเรียนรู้กัน เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม รักที่ไม่เคยได้สถานะ และไม่อยากทะเลาะนะคะ เขาไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากมีปัญหากับคุณเนาะ คือบางคนน่ะที่ต้องเป็นรักในความลับก็เพราะว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นมีในเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวาย เพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะคะ คุณทั้งคู่เลยอาจจะแบบต้องแอบคบแอบคุยกันแอบสานสัมพันธ์กันอะไรประมาณเนี้ย แล้วคนคนนี้ก็อาจจะยังแบบไม่กล้าตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยยิ่งทำให้เขายังกล้าๆกลัวๆอยู่ประมาณนี้นะคะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะคะ แรนดอมวันนี้นะ เขายังคงรักคุณนะ แล้วเขาก็อยากแต่งงานกับคุณมากๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงเขาก็อยากให้คุณกับเขาได้มาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็ให้เวลากับเขานะคะ เขาก็อยากจะให้คุณแบบสู้ไปกับเขาอะค่ะนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ